สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ เพื่อนๆรู้จักประสาทสัมผัสทั้ง 5 กันไหมครับ 1. ตาเอาไว้มอง 2. หูเอาไว้ฟัง 3. จมูกเอาไว้ดม 4. ลิ้น เอาไว้รับรสชาตินะครับ ส่วน 5 ก็คือมือเอาไว้จับสิ่งของนะครับ วันนี้อูอูมีการทดลอง2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือใช้ตาสังเกตความแตกต่างนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ส่วนนี้ก็คือน้ำผสมดินนะครับ และนี่ก็คือน้ำผสมสีแดงครับ และนี่ก็คือกระดาษ A4 กับพู่กันครับ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะครับ จุ่มพู่กันลงในน้ำนะครับ แล้วก็สังเกตด้วยนะครับ จุ่มน้ำขุ่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมสังเกตด้วยนะครับ ต่อไปเป็นขวดของสีแดงนะครับ สีบนกระดาษกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้จะเห็นรอยนิดเดียวนะครับ เป็นรอยเปียกครับ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำขุ่นครับ ก็จะเห็นน้ำขุ่นๆครับ ส่วนอันนี้เป็นน้ำสีแดงครับ ก็จะออกสีแดงครับเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำที่ใสจะมีความบริสุทธิ์มากนะครับ ส่วนน้ำที่สกปรกจะมีความบริสุทธิ์น้อยลงนะครับ เพื่อนๆลองทำการทดลองกันดูนะครับ อย่างที่สองก็คือใช้มือสัมผัสนะครับ ทำการทดลองครั้งที่สองกันนะครับ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ ก็คือชามแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็งครับ ส่วนใบที่สองก็คือชามแล้วก็น้ำเปล่าปกติครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เอามือจุ่มในน้ำแข็ง 5 วินะครับ นับด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็เช็ดมือนะครับ แล้วก็เอาจุ่มในน้ำปกตินะครับ โอ้เย็นมากเลยครับ รู้สึกมือเหมือนจะแข็งเลยครับ ส่วนอันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ ปกตินะครับ เรามาลองเอามือสองข้างจุ่มพร้อมกันเลยนะครับ ข้างนี้รู้สึกเย็นมากเลยครับ ส่วนข้างนี้ไม่เป็นอะไรครับ เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะครับ ข้างนี้รู้สึกเย็นมากๆเลยครับ ส่วนข้างนี้ไม่เป็นอะไรครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สนุกไหมครับ เดี๋ยวอูจะมาแบ่งปันความรู้คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ